MAYA ON TOUR คุณผู้ชมค่ะมาช่วงสกู๊ป MAYA ON TOur ของเรากันบ้างนะคะ วันนี้ค่ะเอาใจเหล่าอากาเซ่กันสักนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งดิฉันก็เป็นหนึ่งในอากาเซ่เหมือนกันแม่คุณ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ประทับใจจริง ๆนะคะ เมื่อหนุ่มแบมแบม GOT เซเว่น นะคะหรือว่าแบมแบมกันต์พิมุกต์เนี่ยแหละค่ะ กลับบ้านนะคะ กลับไทยนะคะแหมในรอบ สอง ปีเลยคุณเราคิดถึงมากจริง ๆนะคะ ซึ่งงานนี้ค่ะต้องบอกเลยนะคะแฟนๆ happy สุดๆเลยละค่ะ ทำเอาแฟนๆ ยิ้มแฉ่งรับเดือนแรกของปีกันเลยแหละค่ะสำหรับงาน สองพันยี่สิบสอง แบมแบม Fan Meeting in Bangkok เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ เพราะนี่คือการมาเจอกันแบบอบอุ่นสไตล์นะคะ ของน้องแบมแบมกันต์พิมุกต์หรือว่าแบมแบม GOT เซเว่น นั่นเองค่ะ ที่เขาได้ใกล้ชิดกับแฟนๆ แบบสุดๆ ไปเลย หลังจากห่างหายจากการมาเยือนไทยนานถึง สอง ปีเต็ม แต่ที่ผ่านมาก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้เจอกันเลยนะคะ เพราะว่าก็มีกิจกรรมออนไลน์ให้แบมและก็แฟนๆ ได้พบปะพูดคุยกัน แต่ก็เชื่อว่าหลายๆ คนก็คงคิดถึงบรรยากาศของการพบปะกันในงานแฟนมิทติ้งหรือว่าคอนเสิร์ตที่เราได้ฟินกันทุกโสตประสาทนะคะ และเมื่อ โฟโนล็อกค่ะ ประกาศจัดแฟนมิทติ้งให้ใกล้ชิดกันใน สองพันยี่สิบสอง แบมแบม Fan Meeting in Bangkok ปุ๊บนะคะ บัตรก็เต็มปั๊บเลยเลยค่ะ ซึ่งงานนี้ก็เป็นการร่วมมือกันของ โฟโนล็อกของไทยกับนะคะ Orbis Company ต้นสังกัดของแบมแบมที่เกาหลีใต้ เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้แฟนๆ ของหนุ่มแบมแบม งานนี้พูดได้เลยนะคะว่าเติมเต็มหัวใจแบบขั้นสุดเลยละค่ะ คุ้มค่ามากเลยกับ สอง ปีแห่งการรอคอยจริงๆนะคะ โดยแบมแบมก็ได้เผยความรู้สึกนะคะกับที่เกิดขึ้นให้ได้ฟังกันด้วยคุณผู้ชม โดยแบมแบมเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยตื่นเต้นมากเลยครับ เพราะว่า สอง ปีเนี่ยผมไม่ได้ยินเสียงกรี๊ดแบบนี้ของแฟนๆ ตอนที่ผมอยู่ที่เกาหลีคนเดียวก็มีช่วงที่เหนื่อยบ้าง แฮปปี้บ้าง สลับกันไป จริงๆ ภาพที่ผมเห็นตรงหน้าแบบนี้เนี่ยปกติก็จะได้เห็นเกือบทุกเดือน แต่พอไม่ได้มาเห็นเนี่ยเกือบ สอง ปีแล้ว การที่เราได้เจอกันจริงๆ ไม่ได้ผ่านหน้าจอมันมีอะไรที่มีค่ามากเลยครับ วันนี้เราได้อยู่ด้วยกันเป็นทุกวินาทีที่มีความหมายสำหรับผมมาก และผมไม่แน่ใจว่าจะได้กลับไทยอีกเมื่อไหร่ แต่ตอนที่ไปเกาหลีก็จะตั้งใจทำผลงานเพลงให้ดีๆ ให้ทุกคนได้ฟังและก็รับชมกัน ผมจะเป็นศิลปินที่จะไม่ทำให้ทุกคนอายที่มาเป็นอากาเซ่ อยากให้ทุกคนบอกได้อย่างมั่นใจว่าเป็นแฟนคลับของผม ผมอยากเป็นศิลปินที่ทุกคนทั่วโลกยอมรับ ยังไงผมก็จะสู้ เราจะสู้ไปด้วยกัน และสุดท้ายนี้ผมอยากขอบคุณแฟนๆ มากครับ ที่ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรก็ตาม ทุกคนก็คอยอยู่ให้กำลังใจกันมาตลอดครับ และอัปเดตล่าสุดนะคะต้องบอกว่าพอน้องแบมแบมเนี่ยกลับถึงเกาหลีปุ๊บค่ะ ก็ประกาศข่าวดีเลยนะคะ เพราะว่าเตรียมปล่อยนะคะมินิอัลบั้มนะคะ ต้องบอกว่าเป็นมินิอัลบั้มที่ สอง ตามสัญญาไว้กับแฟนๆ ในงาน meeting ปั๊บเลยแหละค่ะแหมต้องบอกว่าแฟนๆ ก็กรี๊ดกันเลยสิคะคุณ เตรียมกรี๊ดพร้อมกันเลยนะคะวันที่ สิบแปด มกราคมนี้คุณผู้ชมค่ะ เวลา สิบหกนาฬิกาประเทศไทยนะคะ ยังไงติดตามให้กำลังใจนะคะสำหรับหนุ่มแบมแบมด้วยนะคะ ก็เรียกได้เลยนะคะว่างานนี้ต้องติดตามกันนะคะ เป็นเรื่องราวที่ดีนะคะของเหล่าอากาเซ่เอง และก็ต้องบอกว่าแบมแบมเนี่ยทั้งตัวศิลปินนะคะก็คือแบมแบมเนี่ยก็ดีใจมากๆเลยที่ได้กลับบ้านในรอบ สอง ปี เพราะฉะนั้นถึงจะอยู่เกาหลีก็ตามอยู่ไทยก็ตามเราก็ต้องส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับหนุ่มน้อยคนนี้นะคะแบมแบมกันต์พิมุกต์นั่นเองค่ะ
MayaOnTour